สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru MM ณัฐนิชาขวาลาค่ะ วันนี้คุณ Kru MM มีบัญชีคำพื้นฐานอนุบาล หมวดบุคคล ในหน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 มาฝากเด็กๆนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆไปติดตามเลยค่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่า ในหลวง เด็กๆอ่านตามคุณ Kru MM หนึ่งรอบนะคะ ในหลวง คำต่อไปค่ะ พระราชินี เด็กๆอ่านตามคุณ Kru MM นะคะ พระราชินี คำต่อไปค่ะ พระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัว เรามาทบทวนคำในบัญชีพื้นฐานอนุบาลนะคะ คำแรก ในหลวง เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ พระราชินี พระเจ้าอยู่หัว เด็กๆทุกๆคนเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณ Kru MM ก็มีคำในบัญชีพื้นฐานอนุบาล ในหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษามาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆอ่านทบทวนนะคะ แล้ววันนี้คุณ Kru MM ก็ขอมอบดาวแล้วก็หัวใจกับเด็กๆทุกๆคนเลย เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณ Kru MM ก็ขอจบคลิปการนำเสนอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ